พอแล้วจ้ะสองดอก ก็แดงใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ งามๆเลยนี่ สองจีเนาะจ้ะหมู่เดียวกันเด้อจ้ะว่าท่านได้ไปไสหมู่นี่ละเพิ่นก็ยังมีอันจูมให้เก็บอยู่จ้ะ กอเด้อจ้ะกอแดงเนาะ สะอ่อนวัดท่านให้เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย ใครตัวเป็นยังเหลือให้เก็บอยู่เนาะ
จนสั่น
ดอกนี้พี่น้อง มันมาเกิดในห้องน้ำไหมป้าดพี่น้องเบิ่งเนี่ยอุ้ย เขียวดีคัก นี่หมดหลายหลาย โอ้ย ดอกนี้ไหม งามคักพี่น้อง เห็ดไข่เด้อ สวัสดีค่ะพ้อกันครับอีสานบ้านเนินเนาะจ้ะหลังจากที่บ่พ้อกันเป็น10กว่ามื้อเนาะจ้ะหลังจากที่ อันติดโควิดเนาะจ้ะกำลังเลาะป่ามื้อแรกเนาะมื้อนี้กะจังไดก็มาลุ้นนำกันเนาะว่ามื้อนี้สิมาหรือบ่มามาลุ้นนำกันกับสาวแอนเนาะจ้ะ จากไหนเฮาก็มาพ้อแล้วจ้ะดอกแรก ดอกแรกแหกมันจ้ะเห็ดกอแดง จ้ะดอกแรกแหกมันจ้ะ จะได้กะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเอ็นเนาะจ้ะเนาะ ลุยป่ามื้อแรกจ้ะหลังจากพักผ่อนมา10 มื้อนั่นล่ะ ดอกที่สองมาจ้ะพ่อเป็นหมู่พุ่นละหมู่นี่หางเพิ่นเผาเบิดไม่จ้ะได้ดอกเดียว หน้าเพิ่นก็สิ แตกแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นเริ่มดินแห้งไหมจ้ะแต่ก็ ดีอยู่จ้ะกินได้อยู่ อาจจะได้ก็ไปลุ้นนำกันเนาะจ้ะ โอ้ยเพิ่นสีเพิ่นจางเบิด <laughs> หน้าเพิ่นแตก หน้าเพิ่นแตกแต่ดอกเพิ่นงามอยู่เด้อจ้ะมีสองดอกจ้ะหมู่นี่ ดินเพิ่นแห้งเนาะจ้ะหน้าเพิ่นก็เลยเป็นจังซี่เนาะหน้าเพิ่นเลยแตก
ขึ้นแล้ว
ดอกหนึ่งเด้อจ้ะกอคือกันนั่นน่ะอังเพิ่นแตกแล้วน่ะนาน ดอกเพิ่นหลุดแล้วเนาะแต่ดอกเพิ่นน้อยจ้ะ พอแล้วจ้ะสองดอก ก็แดงใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ งามๆเลยนี่ ขึ้นละ จังไดมันไปหลีในก่อหญ้ายุงสั่นเนาะมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดอกมันแข็งดีเห็ดอันนี้ แล้วแต่ผู้มัก ขึ้นแล้ว โบ ขาเพิ่นนี่ ใหญ่อวบดีคัก พี่น้อง <laughs> ดอกเพิ่นแตก พี่น้องเจ้าแอนสะอ่อนคักหลายจนเฒ่าเบิดอย่างเนี้ย เฒ่าเบิดพี่น้อง เจ้าแอนสะ มึงเนี่ย จนแห้งจนเฒ่าจนเหี่ยวเบิด พุ่นแม่ อู้ เอาบ่ได้แม่พี่น้องโอ้ย มาพอกันย่ามเฒ่า เบิ่ง เนาะ พุ่น
เนี่ยนี่จะดอกยังไง
พุ่น ไปแล้วพุ่นไปเป็นสายเอาโหลดพุ่นแดงๆทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ย
มีแต่อันเดียว
สะอ่อนพุ่น ไปแดงไปเบิด เสียดายแต่พี่น้องเอ้ยเท่านี้
โอ้ยมาแต่ มือสองมือนั่น
อันหลงเหลือก็สิหลงเหลือแน่ย้วนล่ะพอได้เก็บอันเฒ่ากะเฒ่าหลายคักโพดพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย พุ่น จนเหี่ยวจนแห้งไปเบิดเฮ็ดกอแดงใหญ่เด้อจ้ะ เจ้าใดฮู้ว่าเป็นจังสั่น พุ่น แดงขึ้นไปพุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นแม่ อุ้ยเบิ่งเนี่ย เอาบ่ได้ สะอ่อนที่มิหลีพุ่นปัน โอ้ยสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ด <laughs> เออพุ่น อันหมู่หนึงก็อยู่ทั้งพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นอันแดงๆฟังทั้งพุ่นเสาเอ็นก็เห็นว่าอยู่พุ่นเฒ่าทิมเบิดอักลากทั้งพุ่น เฮ้อ
โอ้ยเหลือใจ
พี่น้องเอ้ยเสาเอ็นสะอ่อนหลายอันใดที่เอาได้ก็สิเอาเด้อพี่น้องอันใดเอาบ่ได้โอ้ยอันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเสาหน่อยเอ้ย มันนี่บ่เอาเพิ่น
เสียดายอยู่เด้
เป็นหมูโหลดพี่น้องเสาเอ็นไทยเบิ่งน้องนึงเนาะ หน้าเพิ่นแตกแต่คุณภาพเพิ่นยังดีได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยมีดเสาเอ็นก็ถอยมาใหม่ท่านนี่ฝนอยู่โอ้ มึงไง เสียดายแง่งพี่น้องเอ้ยหมูนี่แม่ โอ้ยเกือบเป็นร้อยพุ่นละพี่น้อง เจ้าแอนสะอ่อนมาท่านนี่เศร้าอยู่ กับสาวหนุ่ย <laughs> พากันนางสะอ่อนว่าเพิ่นเกิดจังไดล่ะพี่น้องอันนี้ ก็ได้
ออกแล้ว
งัดเอาเลยล่ะ จังไดนี่ แต่ดอกนี่เพิ่นยังดีอยู่เด้อนี่มันแตก อยู่ใต้ดินนี่ ไป ถ่ายพี่น้องเบิ่งโอ้พี่น้องจังไดมาพอกันย่ามเฒ่าเนาะ ขาเพิ่นอาจสิเหนียวแน่เด้อพี่น้อง ป้าดพี่น้อง งามๆเนาะนี่ดอกหนึ่งเด้อ ถึงหน้าเพิ่นสิแตกเพิ่นก็ได้อยู่เด้อจ้ะ อีกดอกนึง อู้ได้บ่ล่ะสักหน่อยมั้ยเพิ่นคือแห้งแต่
บ่เป็นตาได้
โอ้เพิ่นดำสิอันนี้นี่อันนี้ให้ เอาเป็นเสื้อเด้อจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้อง เพิ่นเฒ่าเอาบ่ได้แม่ทายพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เอาบ่ได้จักดอกพี่น้องตรงนี้ก็ได้อันใดพ่อใดก็สิเอาเนาะ
พุ่นนะ แม่น
นี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลองเห็ดไข่น้ำเนาะจ้ะนี่มาลองเห็ดแดง สองจีเนาะจ้ะหมู่เดียวกันเด้อแต่ว่าท่านได้ไปไสหมู่นี่ละเพิ่นก็ยังมีอันจูมให้เก็บอยู่จ้ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ เป็นดอกหน่อยหนาหน่อยเพิ่นก็ เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดกอเด้อจ้ะกอแดงเนาะ สะอ่อนวัดท่านให้เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย ใครตัวเพิ่นยังเหลือให้เก็บอยู่เนาะ
<laughs> จนสั่น
เห็นหมูนี่จะสั่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอาบ่ได้แล้ว อีกทีหนึงเด้อเพิ่น ดอกนึงเด้อพี่น้อง เพิ่นขาดน้ำแน่เนาะช่วงนี้เนาะ แต่สิดอกบ่ งามปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเกิดอยู่ในคลองน้ำเด้อจ้ะนี่ เบิ่งขาเพิ่นสิเหนียวแน่จ้ะ อันนี้ก็พูน เขาอีกเบิดคือเก่าเด้อจ้ะหมู่นี่ก็ได้ พูน
เอ้ย
เขาเอาบ่ได้พี่น้องเสียดายเสียดาย เห็ดไข่จ้า หลังจากไปสอนเห็ดแดงมาเนาะบางนึงเนาะนี่เขากับพระเบิ่งดานเห็ดไข่เนาะจ้ะเนาะจะได้กลับไปลุ้นน้ำกัน
ได้แล้ว
เห็ดไข่เด้อจ้ะ เจ็บให้เพิ่นมีลูกหน่อยเพิ่นน้ำตัวนั้น แม่นบ่แม่นตัวเนาะ
แม่น
ว้าว งามงามเด้อพี่น้อง หอมหอมเนาะเห็ดไข่ โอ้เพิ่นบ่มีหมูด้วยนี่มีดอกเดียวเด้อพี่น้องเพิ่น หมดกับจอเพิ่นคือกันเด้อจะหากินคือกันหมดก็ได้ อีกสีหนึ่งเด้อจ้ะเห็ดไข่
ขึ้นแล้ว
อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ ไข่ แห้งเถาแห้งหอมเด้อจ้ะนี่ อีกดอกหนึ่งเป็นจังได ได้อยู่อู้หอมหอม เป็นเถา
ขึ้นแล้ว
อีกสองดอกเด้อจ้ะเห็ดไข่ แห้งเถาแห้งหอมเด้อจ้ะพี่น้อง ตำเจียวใส่พริกอ่อนใส่หัวหอมเนาะ
ได้แล้วปะ
อีกครึ่งหนึ่งเลย <laughs> อีกครึ่งดอกมันเสียไปใส่โอ้ยหลุดละพี่น้อง เสียไปสีนึงเนาะ สีนึงเด้อจ้ะ ดอกคนอาจจะบ่งามแน่เนาะ เห็ดไข่เด้อจ้ะ จีนึงเนาะ อีกกับบานหนึ่งเนาะพี่น้อง งามๆสองดอก อีกบานหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะปีนดอยเนี่ยเด้อพี่น้อง มืนอยู่ มืนดอยอยู่จักหน่อยเห็ดไข่เด้อจ้ะ โอ้ยไม่ใจเลย ดอกหนึ่งเด้อจ้ะหมด โอ้ งามๆเด้อพี่น้องมีจีโอ้มีลูกเพิ่นอีกหลาย เนาะ นั่นละ โอ้ <laughs> หักเอาเลยเลย
เอาไปเฮ็ดเสื้อมันค่ะ
นะ มีลูกหน่อยเพิ่นกำลังขึ้นมาอีกอยู่เด้อจ้ะนี่ สิได้ยังบ่ได้เอาขาเพิ่นก่อน หักลงนึง อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องดอกเห็ดเพิ่นก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่น ขาดน้ำเนาะเพิ่นบ่ค่อยได้น้ำเนาะฝนทิ้งช่วงไหมจ้ะช่วงนี้ เห็ดไข่เด้อจ้ะอีกดอกหนึ่งเนาะ ดอกนี้พี่น้อง มันมาเกิดในห้องน้ำไหมป้าดพี่น้องเบิ่งเนี่ยอุ้ย เขียวดีคัก นี่หมดหลายหลาย
นั่นแหละ
ดอกนึงเด้อจ้ะ ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ โอ้ ดอกนี่ไหม งามคักพี่น้อง เห็ดไข่เด้อ หายไปครึ่งหนึ่งก็หมดไหมพี่น้อง หมดหลายอีหลี สองดอกเด้อจ้ะหมูนี่ แมงเอียงเนาะ กระเจาะกินด้วยกันเนาะนี่ โอ้ยเบิ่งห้อยเป็นโรยที่นี่เนาะ ไปทางไหนล่ะทางนี้ ดอกเดียว เครื่องดอก <laughs> เครื่องดอก โอ้ถือแสงแดดจ้าคัก เอาผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะได้เฮ็ดไข่เฮ็ดแดงเฮ็ดกอใหญ่เนาะ อัน หลังจากที่เซาแอนเนาะบ่ได้เข้าป่ามาเป็น10มื้อแล้วย่างมื้อนี้ก็เมื่อยเติบแล้วล่ะมื้อแรกเนาะจ้ะยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซาแอนเนาะช่องแห่งอันช่องอีสานบ้านเนินจ้ะจังไดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ